มาแล้วจ้า แพทริเซีย เผยภาพลูกชายครั้งแรก ตั้งชื่อน่ารักจ้ำม่ำสุดๆ ได้กำหนดคลอดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมานะคะ สำหรับนางเอกสาว แพทริเซีย กู๊ด ที่ให้กำเนิดลูกชายคนที่สอง เป็นโซ่คล้องใจให้กับสามีไฮโซหนุ่มโน้ตวิเศษเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุดนะคะ คุณหมอผู้ทำคลอดก็ได้เผยภาพพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัว แพทริเซีย โน้ต พร้อมอุ้มหนุ่มน้อยน่ารักจ้ำม่ำ และบอกชื่อด้วยนะคะว่าตั้งชื่อว่าแพทริกนั่นเองนะคะ งานนี้แฟนๆต่างเข้ามากดไลค์กันสนั่น และชื่นชมในความน่าเอ็นดูของน้องแพทริก จนอยากจะเห็นอีกหลายๆรูปตามมาเลยล่ะจ้า ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ